นี้ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต คณะบริหารและการจัดการ สาขาวิชาการบริหารการพัฒนาองค์การ กันวรากิจมานวัฒน์ จิดาพงศ์ศรีประชา นิรัติสัยธรรมสอน บัญชาวงศ์ซื่อ พันเอกพงษ์ยุทธงามเกษม ภูชิตศรีเจริญ และสิบเอกยุทธศักดิ์รัตนวงศ์สนิท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา กนกวรรณปานดวง กาญจนาคัชมาศ คณิสรด้วงน้อย จักริดสนอ่วม จารุวรรณวงเกตกร นพรัตน์ขันติเจริญ น้ำอ้อยชูชัง ประภัสสรมั่นเขตกิจ พรชนิดวุฒิ พรนิภาคงเพชรศักดิ์ รังสรรค์สำราญพันธ์ วรรณิภาสุขแจ่ม วราพรบุญณรงค์ วัชรีบุญโสภา ศศิวัญญามากผ่อง สักกรินเหมหงสา สุภรัตน์มั่นคง สุภัตราอภัย และอภิญญาภวภูตา
โอเค